นั่นครับ ใส่แล้วพอดีครับผม เบ็ด 30 หลังครับ เบ็ดกบพี่น้องเอ้ย ตอนใส่บ่ได้ถ่ายครับ ฟ้าฮ้องมาแล้วพี่น้อง เฮ้ย รักสมรักษาลูกหลานนำเด้อ เทพบุตรเทวดาแม่เจ้าธรณี พระพุทธพระธรรม เอ้ย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ลูกหลานหาอยู่หากิน นี่ครับพี่น้อง ลุ้นนำกันตอนมายามเนาะพี่น้องเนาะ ตอนใส่อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง โอ้ย 6 โมงครึ่งครับตอนนี้ ฝนฟ้ามาเนาะ ตามฤดูกาลพี่น้อง ลุ้นนำกันตอนยามเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิพอมีโตมีแต้มบ่มื้อนี้ ย้ายมาใส่ฮ่องครับมื้อนี้ แถวอันนาเขาบ่ผ่านครับ อ่ะ ลุ้นนำกันตอนมายามครับพี่น้อง เดี๋ยวผมกลับขึ้นเมือหลบฝนก่อนครับ อ้าว โดดจอมเลยพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง จังไดก็ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ฝากติดตามรีวิวชีวิตติดดินนะครับ จังมายามนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ผมกลับขึ้นมาหลบฝนก่อนพี่น้อง ฟ้าเหลื่อมมาแล้ว ไปครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง รีวิวชีวิตติดดินครับผม ฝนตกครับพี่น้อง เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนนั้นใส่เนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าฮ้องฝนตกนี่ก็ระวัง ระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะ ก็พาพี่พาน้องมาตอนยามเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นๆนำกันครับผม เฮาสิมีแต้มหรือบ่มีแต้มครับ ไปครับ ฟ้าเซาฮ้องแน่ละครับผม แต่ก็ยังเหลื่อมอยู่ครับ ไปลุ้นไปยามเบิ่งครับว่าเฮาสิมีแต้มพอสิได้ติดหม้อติดไหบ่ พอสิได้ป่นได้อ่อมบ่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับว่าผมคือเด้งใส่เบ็ดกบแท้ แม่ผู้ขาครับ หรือแม่ผมนี่ เพิ่นมักกินกบ อ่อม หมก อันต้มจั่งซี้นะครับ ผู้เฒ่าเนาะ เว้าง่ายว่าผู้เฒ่าครับผม เพิ่นมักกิน ผมก็เลยหากบให้เพิ่นกิน ปลาอยากยามใดก็ไปหย่อนก็พอได้กินอยู่พี่น้อง แต่ว่ากบนี่มันหายากแน่ อึด เว้าง่ายว่าอึดครับ พอมีฮวกแน่น้อยหนึ่งนี่ครับ พี่น้องก็พากันสอนไปขายตลาดนัดแต่เด้พี่น้อง ตลาดมันมีทุกมื้อครับผม ก็บ่ว่ากัน การหาอยู่หากิน มันก็เลยน้อยครับ ก็เลยต้องเลือกหม่องใส่สลาดเอา ย่างใส่เบ็ด 30 หลัง 20 หลังนี่ ย่างใส่ โอ้ ไกลอยู่เด้พี่น้อง เลือกทำเลเอาอยู่ดีครับ แม่นแท้ฝนตกพาแบบนี้ ได้แต้มถือว่าดีเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกทุกมื้อครับ อุบลราชธานีพี่น้อง รักษาสุขภาพนำเด้อครับเด้อ นี่ฟ้าเหลื่อมมาอีกแล้วครับ อ่ะครับพี่น้อง ไปลุ้นไปยามครับผม เว้าหลายก็สิเสียเวลาเนาะครับ ไปครับ ครับ รีวิวชีวิตติดดินครับผม โดยลุงอุบลครับ ไปครับ พี่น้อง แต้มแรกแหกหมานนะครับ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวผมลงไปเอามาให้เบิ่งก่อนครับ มันหมานนะพี่น้อง ปักกล่องกันครับ เอาพี่น้องเนาะ เอ้ย หมาน ฟ้าฮ้องตลอดเลยพี่น้อง เวลาใส่เบ็ด หาอยู่หากินไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ งามเลยพี่น้อง นี่ครับ เต็มกำครับพี่น้อง เต็มกำครับ เข้าถุงปลอดภัย ใส่เหยื่อไปก่อนพี่น้อง แต้มแรกแหกหมาน โอเคครับพี่น้อง นี่ครับ งามครับผม ไปครับพี่น้อง หลังต่อไปครับ พี่น้อง แต้มสองครับ แต้มสองนะเฮา พูดพี่น้อง บักงามเลยครับ เห็นบ่ครับ นี่ นั่นครับพี่น้อง เบ็ดหลักเฮา นี่ครับ ใส่แบบน้ำไหลพี่น้อง พี่น้อง ผมขออันปักกล้องก่อนเด้อครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ครับพี่น้อง แต้มสองเฮา มันหมานครับ มาตรฐานคือเก่าพี่น้อง ตัวงามเลยครับพี่น้อง พี่ นี่ครับ เต็มกำครับพี่น้อง พี่ครับ มาตรฐาน ลงถุงยางปลอดภัยครับ ปึ๊บ นำไปประยุกต์ใส่เด้อพี่น้องเด้อ เบ็ดกบเบ็ดหลักนี่ครับ มันจะกบจะ เชือกมันสั้นเนาะพี่น้องเนาะ มันจะเต้นบ่ค่อยแฮงครับ หมายใส่เฮา ต้องน้ำไหล พี่น้อง สองแต้มครับ มีน้ำหนักแล้วครับ ไปครับพี่น้อง ลุ้นต่อไปครับผม ใส่ห่างแน่เด้อพี่น้อง ขับรถยามเอาครับ มันหกนะพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ใส่หม่องละสองสามหลัง สี่หลัง อ้าว ถึกแล้วครับพี่น้อง หลังทางหน้าครับ เต้นนะครับ แต้มสามครับพี่น้อง นี่ครับ หมายใส่เฮา แบบนี้เลยพี่น้องนี่ บ่พลาดครับ โอ้ ถืกเดี้ยงหลังเด้อพี่น้อง ถืกเดี้ยงหลังนะครับ นี่ครับ เบ็ดกบสูตรโบราณเฮา ครับผม นี่ครับพี่น้อง มาตรฐานนี่ครับนี่ นี่ครับ อ่ะ ปักกล้องก่อนพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน นี่ครับ ปัดโธ่ มันหมานครับพี่น้อง อย่ามองข้างครับ ลักษณะทางแบบนี้ครับ มีน้ำขังครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ชัดเจนบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ปลดก่อนครับพี่น้อง ขออนุญาตปลดก่อนครับ ปลดยากเด้แบบนี้ เบิ่ง เบิ่ง จะขาไปที่ล่ะ เออ ปลดได้แล้วพี่น้อง ใส่ถุงก่อนครับ ปลอดภัย ปลอดภัยไว้ก่อน สามแต้มเลยพี่น้อง นี่นะครับ หมายใส่เฮาครับ ลักษณะนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าพอบัดนี้ก็พอครับ บ่ต้องปานคู่ปานหยังหรอกครับพี่น้อง มันยาก นี่เลยครับ เด็ดตูดออกจักหน่อยขี้เดือน เพราะว่าให้เขาหมุนดิน ใส่ไว้ส่ำนี้พอครับพี่น้อง สนามไม้ใส่เฮา นี่ครับ สั้นๆ ไว้ 45 องศาครับ ให้เหยื่อลอยอยู่ครึ่งหนึ่งครับนี่ ไปครับพี่น้อง แต้มสามแล้ว แต้มสี่ตานี่ เงินหมื่นหมื่นเดือน แต้มสี่ นี่ครับพี่น้อง เลี้ยงหลังเลยครับ ตักกล่องกันพี่น้อง ทุลักทุเลแน่เด้อพี่น้อง คนเดียว สายเดียวครับ นี่ครับ แต้มสี่ ความกบเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตัวงามเหมือนกันครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับ นี่ครับพี่น้อง แต้มสี่ครับ ขอปลดก่อนครับ มัน นี่ แต่งเดินใส่ ล้างขี้ล้างเยี่ยวมันออก ไส้เดือนก็ใส่เป็นโตไปเลยครับพี่น้อง ใส่เป็นโตเด็ดตูดออก แนะนำให้ใส่ไส้เดือนใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ มันจังเหนียวจังทน แต่ว่าเวลาถืกเขาก็ต้องเปลี่ยนออกครับ ครับพี่น้อง เสียบไว้คือเก่า ครับ ลักษณะการใส่ การเสียบ สี่แต้มนะพี่น้อง ยังเหลือครับ ยังเหลือไม้นี่ ยับมาใส่นี่บ่ ไม้มันงาม เอาใส่นี่ อ่ะ ขึ้นมากินเด้อ นี่ครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ลุ้นนำกันต่อไปครับผม หมานเด้อครับ น้องแต้มที่ 6 ครับ มันหันแต้มที่ 5 ผมบ่ได้บันทึกพี่น้อง หาครับ มันหมานครับผม ยามแล้วก็ถึงเมื่อ โอ้ ตัวงามเลยพี่น้อง นี่ครับ ค่อยๆ ลง มันลื่น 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 มันสั้น นี่ครับพี่น้อง งามเลยครับ พี่น้องปักกล้องก่อนครับ ได้บ่ลุง
บ่ ปลาดุกตัวเดียว บ่ถืก นอนดอนก่อน
ครับ ครับ พี่น้อง ครับ ครับ สิขึ้นเมือคือกันนะลุง มีหมู่ยามเบ็ดนำครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง แต้มที่ 6 เฮา มันหมานครับ ตัวงามเลยพี่น้อง ใส่ถุงก่อน จั่งสิปลอดภัย ปึ๊บ ปลอดภัยครับ ใส่ถุงคือปลอดภัยครับผม นี่ครับพี่น้อง สองรอบไปเลย ใส่เหยื่อใหม่ๆ ก่อนครับ เหยื่อใส่เป็นโตเด้อพี่น้องเด้อ อย่าแพงเหยื่อครับ เลือกไม้ใส่เอา เด็ดตูดออกจักหน่อยครับพี่น้อง ครับ มันหมานนะครับผม มากินอีกเด้อรอบเช้า ครับพี่น้อง ยามอีกก่อน เบ็ดจะเบิดแล้วครับ ครับ ลักษณะการใส่เฮา ไปครับ หกแต้มนะครับ ครับพี่น้อง แต้มที่ 7 ครับ ฝนสิมาแล้วครับพี่น้อง นั่นครับพี่น้อง อู้ย ตัวงามเลยครับ ค่อยๆ ลงครับ มันสั่น มันสั่น มันนุ่ม นี่พี่น้อง พักกล่องก่อนพี่น้อง ครับ มันหมานครับพี่น้อง มันหมาน หมานแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ แต้มที่ 7 ครับ นี่ครับ ขอปลดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับ คงถึงยังปลอดภัยครับ กดก่อนพี่น้อง เก็บกบก่อน เบ็ดกะสิเบิดแล้วครับ ลุ้นนำกันอีกตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เสียบไปอีกครับ หามันหมานครับพี่น้อง นี่ครับ ลักษณะการใส่เฮา น้องยามแล้วล่ะครับ นี่ครับผม เจ็ดแต้มครับมื้อนี้ เจ็ดแต้มมีแต่โตงามๆ ครับพี่น้อง แต้มหนึ่งผมบ่ได้บันทึกให้พี่น้องเบิ่งครับ <laughs> ลืมครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย กลางทางเลยครับ นี่ครับ เอาตัวนี้คือจังซี่ล่ะ หงายท้อง เป็นหยังลูก เต้นดนเมื่อยบ่ คือหงายท้องเนาะ เต้นดนเมื่อยครับ จักโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดโตครับพี่น้อง นี่ครับผม ประมาณโล โลอยู่ครับ ครับ ไปครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมครับผม ลุ้นนำกันอีกมื้ออื่นครับผม ผมสิเฮ็ดอีกเป็นคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าความจำกล้องผมมันเต็มเร็วครับ ครับพี่น้อง เอากบขึ้นมาขังก่อนครับ ครับผม เจ็ดแต้มครับสำหรับคืนนี้ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ทุกยอดไลค์ยอดวิวครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับมื้อนี้รีวิวชีวิตติดดินขอกล่าวคำว่าฝันดีครับผม